สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีชาวโลก สวัสดีชาววายและไม่วายทุกๆคนนะคะ วันนี้ อยู่กับ Assa Sanwithee นะคะ วันนี้มีโอกาสมาพามาชมบึงพลาญชัยนะคะ พาโนรามาแมนนวล คือ 360 องศานะคะ เรานำเสนอมุมนี้ของบึงพลาญชัยก็จะเห็นประตูเมืองนะคะ ทางด้านทิศตะวันออก หอโหวต Vod Tower เป็นหอสูงเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ Vod Tower สูง 101 เมตร สูงเท่าๆกับพระเจ้าใหญ่ ที่เป็น พระคู่บ้านคู่เมือง มาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ พระเจ้าใหญ่ก็จะอยู่ทางทิศตะวันออก ฝั่งด้านนี้ประมาณองศานี้นะคะ ถ้าขึ้นไปอยู่ที่หอโหวตก็จะ ได้เห็น วิวของพระเจ้าใหญ่นะคะ ด้านหลังของโหวตก็คือศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ตึกขาวๆที่เห็นอยู่นู้นก็คือโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะ แล้วก็ศาลาที่อยู่ด้านขวามือท่าน ด้านขวามือเราก็จะเป็น ศาลหลักเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็จะมีศาลาริมน้ำที่ยื่นออกมา ก็เป็น ศาลหลักเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดที่เรา ศรัทธาเลื่อมใสศรัทธาและเคารพสักการะนะคะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวเมืองร้อยเอ็ด และผู้ที่ศรัทธานะคะ ก็มาถึงเมืองร้อยเอ็ดก็จะกราบไหว้ขอพรนะคะ ขอทุกอย่าง ที่อยากจะขอขอได้หมดนะคะ คิดดีทำดีแล้ววันหนึ่งท่านก็จะ สมหวัง ขยันขอแล้วก็ขยันทำ ขยันทำความดี ขยันประกอบสัมมาอาชีพที่ดี มีจิตใจดี ทำทุกอย่างในสิ่งที่ดีๆ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็จะประทานพรที่ท่านขอให้ ในวันที่เหมาะสมนะคะ ขอได้หมดทุกอย่างค่ะ มีโอกาส แวะมาเมืองร้อยเอ็ดก็มากราบไหว้ขอพร นะคะศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ก็เป็นบึงพลาญชัยก็เป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองนะคะ เป็นเกาะที่ล้อมรอบไปด้วยคูน้ำเนาะ มีมาตั้งแต่สมัยอดีตถึงปัจจุบัน มุมนี้ก็จะมี พระประธาน จำไม่ได้ว่าคือปางอะไรนะคะ ปางประธานพรหรือปางห้ามญาติ นะคะ ก็จะมี พระประธาน ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าคลิปหน้าจะ หาชื่อที่ถูกต้องแล้วก็เป็นปรางอะไร คลิปนี้ขอติดไว้ก่อนนะคะ ก็จะมา บอกกันในคลิปต่อไปนะคะ สร้างขึ้นเมื่อไม่นานค่ะ สร้างขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เอง ตั้งแต่สมัยเด็กๆยังไม่มี พระพุทธรูปปรางนี้ประดิษฐานอยู่ณที่นี้นะคะ แต่ก็น่าจะเกิน10 ปีแล้วแหละ นะคะ ที่สร้างขึ้น เพราะว่าจะมีการบูรณะปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยแล้วแต่วาระนะคะแล้วก็ แล้วแต่นโยบายของนายกเทศมนตรีด้วย คนก็จะมี กิจกรรมนะคะ มาออกกำลังกาย วิ่งจ็อกกิ้งก็จะมีรอบนอกกับรอบในนะคะ ใครต้องการพละกำลังทดสอบความแข็งแกร่งก็วิ่งรอบนอกนะคะ ใครที่ออกกำลังกายแบบไม่ต้องการความแข็งแกร่งมากก็วิ่งรอบในนะคะ ก็จะมีเกาะ น้อยๆฝั่งโน้น นี่ก็จะมีสนามเด็กเล่นนะคะ เอาไว้ให้พ่อแม่ผู้ปกครองพาเด็กๆมา พักผ่อนหย่อนใจยามเย็น เมื่อก่อนก็มีโอกาสพา ลูกมาบ่อย แต่ ตอนนี้ก็มีภารกิจหลายๆอย่างก็ไม่ได้พามาสักเท่าไหร่ แล้วแต่โอกาสที่สะดวกก็จะพามาแวะ เทศกาลต่างๆค่ะ เดี๋ยวให้ดูท้องฟ้า ยามนี้สวยงามมาก ดูเมฆสวยมาก ท่านก็จินตนาการเอาตามความเหมาะสมนะคะ ฟ้าหลังฝน เพราะว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้ก็มีฝนตก เขาว่ากันว่าฟ้าหลังฝนเนี่ย มักจะสดใสเสมอ เพราะฉะนั้นหลังโควิด-19 หลังสถานการณ์คลี่คลายก็ชีวิตคนไทยก็จะสดใสอีกครั้งนะคะ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Assa Sanwithee Channel ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน หวังว่าจะได้ทำคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ ต่อไปในอนาคตให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ได้ดูได้ชมกันนะคะ โปรดติดตามกดกระดิ่งเพื่อติดตามกันนะคะ มีข้อมูลอะไรที่จะคอมเมนต์แนะนำเสนอแนะ ติชม ก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยนะคะ ยินดียอมรับความติชมของทุกๆท่านนะคะ มือใหม่หัดเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ ตามสถานการณ์และโอกาสนะคะ ช่องเราไม่ได้เน้นว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไร อย่างเดียวนะคะ ช่องเราจะเน้นไปทางวาไรตี้นะคะ แล้วแต่โอกาสนำเสนอทุกๆเรื่องราว น่าจะเป็นบันเทิงวาไรตี้ เพื่อกิจกรรมเพื่อสังคม กิจกรรมบุญ แล้วก็กิจกรรมที่เสริมสร้างกำลังใจ สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่อยู่อาศัยบนโลกใบนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนฝ่าฟันอุปสรรคในวิกฤต แล้วก็เห็นโอกาสในวิกฤตด้วยนะคะ สู้ๆนะคะ เราจะผ่านสถานการณ์ที่มันเลวร้ายไปด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆชีวิตที่อยู่บนโลกใบนี้เลยนะคะ รวมทั้งเป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะคะ เป็นกำลังใจผ่านทางสัญลักษณ์ใหม่ของเมืองร้อยเอ็ด แลนด์มาร์คใหม่ของเมืองร้อยเอ็ด ก็คือหอโหวตของเรา Vod Tower นะคะ This is the new landmark, new symbol of Roi Et City, Vod Tower. The higher tower in Roi Et. The height about 101 meter. New landmark in Roi Et City at Bueng Pharan Chai Park. See you guys. See you next clip. I hope my clip, my video will be the great inspiration for you. My channel don't fix for just only content. I would like to show my content is variety and unlimited content. If I can do the good things and can make inspiration for people around the world, I would like to do. And sometimes I would like to show them the volunteer or any activity to support people, save people, cheer up people, like the word is the never give up. Let's go to good way, good thing, good activity, good action, and you will get the good thing return to you. Have a good day. See you next clip, guys.